สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูประวัติของเงินพระคลังข้างที่นะครับ เงินพระคลังข้างที่หรือเงินข้างที่ คือพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินรายได้แผ่นดินส่วนหนึ่งที่แบ่งถวายพระมหากษัตริย์ เพื่อใช้จ่ายส่วนพระองค์ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ปัจจุบันคือเงินงบประมาณส่วนหนึ่งที่รัฐบาลทูลเกล้าถวาย รวมทั้งเงินผลประโยชน์จากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วยอีกส่วนหนึ่ง ประวัติของเงินพระคลังข้างที่นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายไว้ว่ามีมาตั้งแต่ครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นเงินที่ได้จากการค้าสำเภาหลวง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายเรื่องเงินพระคลังข้างที่และคลังข้างที่ไว้ในหนังสือสารสมเด็จเล่มสิบสามความว่าเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เล่ากันมาว่าเดิมพระเจ้าแผ่นดินโปรดให้มีกำปั่นเงินไว้ข้างพระแท่นที่บรรทมใบหนึ่งสำหรับทรงหยิบพระราชทานผู้ใดหรือใช้จ่ายการอันใดโดยลำพังพระองค์เองคือไม่ต้องบอกให้ผู้อื่นรู้จะเป็นประเพณีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาหรือมามีขึ้นในกรุงรัตนโกสินทร์นี้ไม่ทราบแน่เห็นจะเรียกกันว่าเงินข้างที่ทำนองเดียวกับเรื่องเงินที่เอาตามเสด็จไปไหนๆว่าเงินท้ายที่นั่งและคนแบ่งไปจากเงินพระคลังในนั่นเองถึงรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเก็บหอมรอมริบเงินซึ่งเป็นส่วนพระองค์เพิ่มขึ้นในเงินข้างที่อีกมากสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆและมีเงินซึ่งเรียกกันว่าเงินถุงแดงสำรองไว้สำหรับใช้ในเวลาบ้านเมืองเกิดยุคเข็ญกำปั่นเก็บเงินข้างที่มีมากขึ้นหรือจะต้องเก็บในห้องหนึ่งต่างหากเหมือนอย่างคลังจึงเรียกว่าคลังข้างที่เกิดขึ้นเมื่อรัชกาลที่สองแต่ดูเหมือนจะเรียกกันแต่ในราชสำนักฝ่ายในจนในรัชกาลที่สี่จึงเรียกปรากฏในทางราชการที่ตั้งกรมพระคลังข้างที่ขึ้นเป็นกรมหนึ่งต่างหากนั้นเกิดขึ้นในรัชกาลที่ห้าในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเงินกำไรจากการค้าสำเภาหลวงคงเป็นเงินรายได้แผ่นดินที่พระมหากษัตริย์ทรงพยายามแยกไว้ใช้จ่ายเป็นการส่วนพระองค์เพราะในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สองนั้นเงินพระคลังมหาสมบัติซึ่งเป็นเงินรายได้แผ่นดินไม่พอใช้จ่ายในราชการ โดยเฉพาะในการแจกเบี้ยหวัด จึงต้องเอาเงินกำไรจากการค้าขายมาใช้จ่ายในราชการแผ่นดิน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงมีพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่ทรงหามาได้เองเป็นจำนวนมาก ก่อนขึ้นครองราชย์ เพราะนอกจากจะทรงจัดการค้าสำเภาหลวงแล้ว ยังทรงค้าสำเภาเป็นการส่วนพระองค์ด้วย พระราชทรัพย์เหล่านี้คงจะบรรจุไว้ในถุงสีแดง เก็บไว้ในพระคลังข้างที่ จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกเงินถุงแดง เมื่อสิ้นรัชกาลก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินพระคลังข้างที่ทั้งหมดถวายพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ตามแต่จะใช้สอยทำนุบำรุงราชการแผ่นดินต่อไป ซึ่งต่อมาได้ใช้จ่ายค่าเสียหายให้แก่ฝรั่งเศสในเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง หรือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเงินพระคลังข้างที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้จ่ายในการส่วนพระองค์ทำนุบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมพระราชนิเวศและการพระราชกุศลทั้งปวง ได้จากเงินงบประมาณแผ่นดินที่รัฐบาลทูลเกล้าถวายเบิกจ่ายจากงบประมาณของสำนักพระราชวัง เงินอุดหนุนงบประมาณพระมหากษัตริย์และรายได้จากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อีกส่วนหนึ่ง